สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเราช่องพลายทองเพชรนะคะ วันนี้นะคะ ควานปี้ดนะคะ มาเอาหญ้าอยู่บ้านทองเพชรนะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้ควานปี้ดมาเอาหญ้าแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ดูค่ะโอ้โห วันนี้กี่มัดวันนี้ควานปี้ด พ่อบอยบอกว่า12มัดใช่ไหม โอ้12มัดนะคะ ควานปี้ดก็จะเอาไปให้น้องช้างนะคะ ให้เจ๊ไพนะคะ แล้วก็เจ๊ลำนะคะ เจ๊ลำพูนอยู่บ้านนะคะ เอาหมู่บ้านอันเห็นกับเขาบ่เอาไปหมู่บ้านนี่ได้กินบ่มาที่นี่ บ่เอิ้นหาคนคนก็บ่เห็นเนาะ บาดข่อยก็ย่างหาข่อยก็ขี่รถหาอ้อมทีบอ้อมแดนอยู่ ข่อยว่าควานปีดไปทางใดเนาะนี่คือบ่เห็นควานปีดเนาะ หญ้าสวยงามมากเลยนะคะหญ้านะคะ โอ้สวยที่สุดเลยนะคะหญ้า ดูนะคะ โอ้ย หญ้าอันล่ำน้อยนะบัดนี้ ปาดควรปีดนะคะ จับมือเดียวเลยนะคะ ยกขึ้นเลยมือเดียวนะคะโอ้สุดยอดเลยนะคะ
เป็นไงบ้างคุณพี่
ควรปีดบอกว่าคนเดียวเลยวันนี้นะคะ
พี่
วันนี้ควรปีดไม่ได้ไปตัดหญ้าอยู่บ้านแม่ใหญ่นะคะ
ทำงานหนักอยู่บอกคุณพี่
ตัดสวนแม่ใหญ่นะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่หญ้าเกกนะคะหญ้าองค์การเกกนะคะ
โอ้คุณพี่นี่ครับไม่ต้องให้ช่วยนะครับ ผม คนแข็งแรงมากนะคนพี่นะครับนี่
ควรปีดบอกว่าคนแข็งแรงนะคะ ต้องใช้มือเดียวเลยนะคะ
ดูครับดูครับโอ้โหดูครับ ยกครั้งหนึ่งได้5 มัดนะครับแม่ FC ใช่ไหมคุณพี่
โอ้ ยกครั้งหนึ่งได้5มัดเลยนะคะ
พูดน้อยแต่ทำหนักนะครับ โอ้
สุดยอดเลยนะคะควรปีดนะคะ โอ้บัวหิมะก็อยากมาด้วยนะคะบัวหิมะนะคะ ดูนะคะสงสัยอยากขึ้นรถแล้วนะคะ อยากขึ้นรถ ควรปีดนะคะ ไปที่ซุ้มหลังคาเขียวนะคะ ดูนะคะ อยากขึ้นรถแล้วนะคะโอ้ยมาแล้วโอ้ย เลือดเตือนเถอะเนาะนี่อยากขึ้นรถแล้วนี่ ดูค่ะ นอนรอนะคะ นอนรอควรปีดนะคะ เตรียมขึ้นรถไปที่ซุ้มเขียวนะคะ เห็นรถซาเล้งใครมานะคะ บัวหิมะก็จะขึ้นรถไปด้วยทุกครั้งเลยนะคะ มาแล้วสี่กุมารมาแล้วนะคะสี่กุมาร สงสัยสี่กุมารก็อยากไปด้วยนะคะสี่กุมาร อยากขึ้นรถไปกับควรปีดแล้ว โอ้หญ้าตัวนี้สวยงามมากเลยนะคะหญ้านะคะ หญ้าสวยที่สุดในโลกเลยนะคะ อ้าว ดูค่ะ อยากขึ้นรถแล้วนะคะเด็กๆนะคะ อยากขึ้นรถไปกับควานปีดแล้วนะคะ ป๊าดอยากขี่รถไปแล้วบัดนี้ เบิ่งมารอเต็มเลยบัดนี้ มารอควานปีดแล้ว อุ้ยอุ้ยหาหยังให้กันนั่นบ่หิมะ ดูค่ะ มื้อนี้จะเอาไปที่เดียวเลยมื้อนี้ วันที่ควรหัวนะคะมาเอานะคะควรหัวกับควร ปอแล้วก็ควรลินนะคะ ใส่รถซาเล้งนะคะไปคันหนึ่งนะคะคน3คนนะคะหญ้าอีก12มัดนะคะรถแบบ ติดดินเลยนะคะรถของควานหัวนะคะ สงสัยควรปีดสงสัยจะยางแปรแล้วนี่ควรปีดโอ้ยางควรปีดนะคะแข็งแรงมากเลยนะคะ เติมลมมาอย่างดีเลย12มัดละไป บอกอ๋อเอาแค่10มัดนะคะ วันนี้ก็คนปีดก็จะกลับบ้านแล้วนะคะไปดูเจ๊ไพนะคะเจ๊ลำนะคะเพราะว่าอยู่บ้านนะคะไม่มีใครเฝ้านะคะวันนี้
เก็บขยะเลย
อ๋อจะไปเก็บขยะอ๋อจะไปเก็บขยะนะคะทำความสะอาดให้น้องช้างนะคะก่อนคนลินจะมานะคะ วันนี้ก็เดินทางไปแล้วนะคะคนปีดเดินทางไปแล้ว มาแล้วไปแล้วนะคะไปแล้วอุ้ยบัวหิมะ บัวหิมะก็อยากไปด้วยนะคะบัวหิมะ ป๊าดเบิ่งคนปิดขนหญ้าด้วยจ้าเบิ่งจ้า ปื๊ดละหญ้า ไปแล้วสูบเริ่มรถย่างดีแล้วจ้านี่แข็งแรงมาตรฐานเลยจ้า เบิ่งเด็กๆจ้าเด็กๆอยากไปแล้วจ้าเด็กๆตอนนี้ท้องฟ้าก็มืดครึ้มมากเลยนะคะสงสัยแบบฝนจะตกเลยนะคะ มืดครึ้มเลยนะคะ เมื่อกี้นะคะเป็นแบบ ก้อนดำเลยนะคะเป็นแบบท้องฟ้ามืดครึ้มเป็นสีดำนะคะแม่ใหญ่ก็ว่าก็บอกพ่อบอยบอกว่านะคะว่าสงสัยวันนี้นะคะจะลมมากลมแรงมากที่สุดเลยนะคะเพราะว่าท้องฟ้าเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ฝนก็ไปปรอยลงมานะคะแต่ฝั่งทางนู้นนะคะทางสวนแม่ใหญ่นะคะตกแล้วนะคะฝั่งทางที่หมู่บ้านช้างนะคะที่แม่ใหญ่อยู่นะคะยังไม่ตกนะคะ แต่ทางสวนแม่ใหญ่นะคะตกแม่ใหญ่ว่าจะเอาเศษหญ้านะคะไปใส่แปลงหญ้านะคะเพราะว่า ช้างนะคะกินหมดแล้วนะคะกินแบบเหลืออยู่นะคะกินแบบกินยังไม่หมดนะคะ ยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะคะแม่ใหญ่ก็จะเอาไปใส่สวนนะคะ สี่กุมารก็มานอนรอตรงนี้นะคะนอนรอตรงที่พ่อบอยนะคะจะมาจอดรถซาเล้งนะคะรถพ่วงนะคะตรงนี้นะคะ ก็น้องหมาก็จะขึ้นรถไปด้วยนะคะ โอ้ตอนนี้ก็ฟ้าร้องแล้วนะคะฟ้าร้องครึ้มมาแล้ว ฟ้าร้องมาแล้วฟ้าร้องแล้ว ฟ้าร้องแล้วฝนน้อยฝนมาอีกแล้ววันนี้ตอนนี้พ่อบอยทำความสะอาดอยู่นะคะตอนนี้นะคะ ทำความสะอาด ปัดกวาดนะคะสถานที่รอบๆหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าไม่ให้มีแบบเศษหญ้า หลงเหลืออยู่นะคะต้องทำความสะอาดแล้วก็เก็บไปเรียบร้อยเลยนะ
ครับผมเสร็จแล้วนะครับภารกิจวันนี้นะครับก็จะเอาขยะไปทิ้งนะครับ
ตอนนี้พ่อบอยบอกว่าเสร็จ ภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเอาเศษหญ้านะคะไปใส่สวนนะคะ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
แม่
มาแล้วมาแล้ว
เอามาเอาขึ้นมาหน่อยไหม
มาแล้ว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 ดูนะโอ้ย
ไปด้วยครับอยากไปด้วยสงสารจังเลยหมาสู้ชีวิตเนาะร้องเลย
บัวหิมะนะคะอยากไปด้วยนะคะน่าสงสารมากเลยนะคะ สู้ชีวิตเลยนะคะสู้ชีวิตที่สุดเลยนะคะไม่ให้ไปก็ร้องนะคะร้องใหญ่เลยนะคะ
ไม่ให้ไปนี่
ถ้าให้ไปก็อู้สบายใจเลยนะคะไม่ร้องเลยนะคะ
สบายใจ
เอามาแล้วนมข้นนมหวานกาแฟอ้าวเตรียมขึ้นรถหมดแล้วนะคะ
ไปขึ้นรถขึ้นรถ เร็ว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 เด็ก
เด็กๆขึ้นรถหมดแล้วนะคะเด็กๆนะคะ
ๆบอกให้น้องต้าเอาหญ้าลงเด้อเดี๋ยวจะไปตัดหญ้าเอารถนี้ไปตัด
ได้ได้ ได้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  ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะเดินทางไปแล้วจับดีๆเด้อจับดีๆน้องหมาจับดีๆนะคะ
จับดีๆจับดีๆ ไปกันเลยคร
ไปัแล้วนะคะไปแล้ว
บ
ไปแล้วนะคะไปแล้วขึ้นรถไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย